ถอดินในเนานะมันมัน,นอะไร้มันตัดใส่เติมสบายดีี่นองารอากาศสว่างสวยๆกำลังเสียวขิ้งเนียบไม่ถบรรยากาศอยู่แคมทางาเติมน้ำมันก่อนนี่ขช้่เียเอาฮะเ๋ยว เป็นว่าเขาว่าพี่ลืกขนาดกระปรต๊ะในนอตจ็คสอบพี่เจ๊กาเป็นลด ก็หิมในนอกเนาะมัน,บนแบบว่าอะไรมันตัดว้าวชนขั้วไอ้หิมนอกก็ได้เขวาได้ก็ได้น้อย่รังเาเออผูกไปวางก่อนเลอันนี้เป็นเศษไกยะยางกะตุนอ่องกะตุน้ำผู้โชคดีเพ,พิ่งที่ก็ได้เก็บคับกับมีนะเอามว่าอันนี้ได้แบบว่า เขาลืมเน่เขาไปถิ่มลงถิ่มในกล้องทีเนียไปโง่โหลดก่อนนะเรื่องอะไรแลวกเสร็จกดแก้ว มอคุเป็นนี่มามาคุงเีนอ่องพเป็นมอคุงเามอคุงไปโทนไนนปโชนดูมอดูตอนนี้นะพอแล้้บรรยากาศโอ้เย็นดีขนาด อันนี้เป็นวางทิ่มที่เนึอของเมืองจำพอยแขวงสอนักเชื้อตั้งอยู่บ้านดานบอันบพหนึ่งเบ,บื้องแน่พุ่นะเตที่เนึอของปพ่อแม่ประชาชนมาโจดวางเดียวกันพอแล้ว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 เอ,อ้ามีห่อนประคุมมงไหม่รับเบื้องแน่ดีอ่ะมันพผมเห็นบอต้นนั้นโอ,อ้เห็นบอก มะกะทิน,นโอ้ตัวจักรันหนึ่งจัการัน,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 นต่อเศษขี้เหงื่อเศษกวดแก้วเศษแก้วแตกนี่เบิางแนวพี่น้องครูอ๋อตัวเดียร์ในี่ดินดน้นี่ฮะบดน้ำมันคื่อบะถอกออกว่ากระสอบไปแล้ว ถอกด้วยหนึ่งถอกเอาด้วยถอกเอาลอดจับซะจับในถ่ายคลิปให้แนะ่เออจับนี่อ่าเจ้ะจับดีๆเห็นอยู่งหนึ่งแน่พี่น้องหนึ่งร้ายขนาดนี้เป็นศูนย์รวมเลยยากสุดแก้วโอ้หัวขานี่หัวขาดขาเลือแต่ง,งานดองบระจักนี่เข้ามาติดน,นี่เบิ่งแน่จับดีๆ ใส่ต,ตีนีต่อจะสอบนวยเก็บเื่อนเก็บเพื่อนพอฮาาจะได้เอาไปใส่ทีนเพื้อนก็เสียวกดแก้วอย่งเง ใครยอมมาจูบใครมาจูบพ่อหดเข่าอันอนั้นเลเห็นหนหะดเข่าหว,วดเข่า เ <utral. S 2> เจ็บขึ้นน้อบรรยากาศเย็นลูยอะแต่มันมีถอนเนาะอนเขาเกิดอะไรนเหมือนไปลงปะจุดเนใส่เกิดตรงไหนลงปจุดเกิดโบกเลยที่เขาวางเขาหยบนี่ว่าปนชิริสนเดดิค่ะชิเงะเบ็ดิเงะล้วนๆนี่ยคุดลงไปกระแเนเบิดนี่ คนในบ้านบดี๋เวลาเห็นนะนะเขามาเก็บเอาหนึ่งเก็บงินเก็บเศษกินเนื่อเศษเล็กเด้จับดีๆพี่จับพี่เออปะมือเบิ่บนี้บางบางที่เขาก็ได้เก็บหัวทองมาได้เห็นอยู่ละเห็นด้วยละหน้าอ้าเลยเรียกพอเห็นเขาจะถ่ายเลยจะขายโต้ไปเก็บเงินเนึ่งเงินเนี่ยครูครูพี่มาพี่มากมาดี เศษกับบลาดอกเกียร์เป็นเกวย ออกแตก да. เพื่องไรเลยเลยเด็นเดี๋ยวเเอามาตีบบกกขึ้นได้อกมกงเอามาจ้ลจะเอาข้าวมาถีข้าวในมันหวานเออกไนมกุ้งเี้ยงก็ากินเนี่เหนื่เนงก็เกิด ไม่ใชามาควบคุชีิขึ้นได้บ่กก้าวมาขึ้นได้นะเฉียวไปเนาะเอาไปตั้มก็มาควุมอยู่ในฝูุนทรีในไหนในเฮือนตรงนี้มันสีเป็นยังเนาะตะเวียะ I know.